นี้ยังอยู่ในเรื่องของสืบนครบาลครับแน่นอนว่าก็จะมีการสืบเข้าไปในรูปแบบของออนไลน์ด้วย มีชายหนุ่มคนหนึ่งคุณผู้ชมครับคือจบมาแล้วแหละเรียนจบด้านไอทีมาด้วยเขาบอกว่าเขาพยายามหางานแล้วครับแต่ว่าหางานไม่ได้เลยเพราะว่าทำงานด้านไอทีมันต้องใช้สมองสูงมากทีนี้เขาก็เลยเข้าไปศึกษาใน YouTube เพื่อที่จะทำอะไรก็ได้ให้มันสามารถเพิ่มทักษะทางสมองเขาได้เขาเลยไปเจอวิธีการเพิ่มทักษะทางสมองในการใช้เห็ดขี้ควายหรือว่าเห็ดเมา
ครับ อืมครับ
แต่ทีนี้พอลองแล้วครับเขาเกิดชอบก็เลยมีการศึกษาเพิ่มเติมจนไปเพาะพันธุ์นะฮะเอาเห็ดเมาเห็ดขี้ควายนี่แหละไปโพสต์โฆษณาขายนะครับในช่องทางไลน์หรือว่า Facebook กลุ่มต่างๆขายได้เนี่ยคุณผู้ชมครับเดือนละถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวล่าสุดสืบนครบาลนะฮะก็ไปจับกลุ่มตัวนะครับแล้วก็แน่นอนอย่างที่เขาอ้างกันไปนะเขาบอกว่าจริงๆก็ชอบด้วยเป็นการส่วนตัวด้วยแต่ว่าอยากจะส่งต่อให้คนที่อยากจะเปิดรับรูปแบบทางประสาทเพิ่มเติมครับ แหม
แปลกๆเหมือนกันนะ
แปลกๆเหมือนกันนะ
ฮะ
คือเขาพูดเลยนะว่าเนี่ยอยากจะเปิดประสาทในส่วนสมองให้มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเขาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบนี้เลยนะ
อันนี้ร้านขายยาใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือไปจับกุมได้แล้วคงมาชี้จุดนะฮะแล้วก็พาตัวมาที่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวน่าจะมีฟาร์มเห็ดให้ดูด้วยเนี่ยโอ้โหเห็นเผินๆนึกว่าเป็นเห็ดอะไรนะเห็ดนางฟ้าแต่ไม่ใช่นะครับเห็ดขี้ควายเขาบอกว่าเขาไม่เรียกเห็ดขี้ควายเขาไม่เรียกเห็ดเมาด้วยนะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ
หลายคนอาจจะได้ยินก็ว่าเห็ดเมาแต่ว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาชื่อนายชิดสนุพงศ์นะครับเขาเรียกเห็ดเหล่านี้ว่าเห็ดวิเศษ
อืม
ไป
Amazing Mushroom
ถูกต้องคุณ
<chuckles>
<laughs> Amazing Mushroom จริงๆคุณผู้ชมครับและเขาเพาะพันธุ์เนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเนี่ยเยอะมากแล้ววิธีการเขาไม่ได้ศึกษาจากที่ไหนเขาไปหาใน YouTube ต่างประเทศนี่แหละคุณผู้ชมครับจับกลุ่มได้ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซอยพระยาสุเรน28นะครับก็เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับก็มียาเสพติดประเภทที่ 5 ไว้ในครอบครองนะครับยึดของกลางอย่างที่เห็นคุณผู้ชมครับหลายรายการด้วยกันนะฮะพฤติการเนี่ยคือตอนแรกเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งจากสายลับนะครับว่านายชิษณุพงศ์ลักลอบเพาะปลูกแล้วก็จำหน่ายเห็ดขี้ควายซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่5แหมผมต้องอ่านว่าเห็ดวิเศษแล้วนะถ้าจะอ่าน
ครับ
ข่าวของคุณชิษณุพงศ์นะฮะคือเขาเนี่ยขายในช่องทางไลน์นะครับโดยการส่งให้ลูกค้าผ่านทางพัสดุเอกชนเจ้าหน้าที่ก็เลยทำการล่อซื้อเห็ดขี้ควายนะฮะไม่ใช่สี่เห็ดวิเศษผ่านแอปพลิเคชันไลน์ของผู้ขายจำนวน2กรัมนะครับในราคา350 บาทก็เลยบอกว่าขอสั่งเพิ่มแล้วกันเอาอีก2กรัม350 บาทเป็น7กรัมเป็น4กรัม700 บาททีนี้ชิษณุพงศ์เนี่ยบอกว่าแถมให้ด้วยนะให้อีก1กรัมคุณผู้ชมครับรวมทั้งหมดเป็น5กรัมด้วยกันอันนี้คือผมเล่าให้ฟังนะเป็นวิธีการล่อซื้อของเจ้าหน้าที่นะครับทีนี้ก็เลยโอนเงินค่าเห็ดวิเศษนี่แหละไปยังบัญชีธนาคารนะครับก็คือใช้ชื่อบัญชีจริงเลยชิษณุพงศ์นะฮะแล้วก็แจ้งว่าจะจัดส่งพัสดุนะครับให้หลังเวลา 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมก็เลยเฝ้าสังเกตนะครับที่บริเวณร้านรับส่งพัสดุเอกชน บริเวณใกล้เคียงกับหมู่บ้านของนายชิษณุพงศ์นี่แหละหลังจากนั้นนะครับก็เห็นเนี่ยคุณผู้ชมครับชิษณุพงศ์ถือกล่องพัสดุมาจะไปส่งจริงๆนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยแสดงตัวนะครับเข้าจับกลุ่มนะฮะพอเปิดขึ้นมาในกล่องเนี่ยก็คือเป็นเห็ดวิเศษจริงๆนะฮะเห็ดขี้ควายหรือว่าเห็ดเมานั่นแหละคุณผู้ชมครับซึ่งก็พาเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านคุณผู้ชมดูดิเนี่ยคือในบ้านเนี่ยดูภายในนอกบ้านเนี่ยคือดูไม่รู้จริงๆเหมือนบ้านพักอาศัยธรรมดาแต่ภายในบ้านกล่องพลาสติกเยอะๆแบบนี้วันหลังร้านที่เป็นร้านขายของอเนกประสงค์ต้องสังเกตแล้วนะ
ครับ
ว่าลูกค้าซื้อกล่องพลาสติกไปทำไมเยอะๆ
เป็นขวดด้วย พอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละนะครับ ก็กลายเป็นประหนึ่งเป็นโรงเพาะเห็ด
ครับหรือเขาจะอ้างว่าไปเลี้ยงปลากัดหรือเปล่าถ้าเป็นขวดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ
ก็ได้เหมือนกันนะทีนี้คุณผู้ชมครับนายชิษณุพงศ์เนี่ยให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ประกอบอาชีพแล้วจบการศึกษาชั้นปริญญาตรีสาขาไอทีเนื่องจากว่าตนเองเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับตนเองเลยบอกว่ามันต้องใช้จินตนาการในการใช้ความคิดสร้างสรรค์สูงมาก ผู้ต้องหาหรือว่านายชิษณุพงศ์เนี่ยก็เลยเริ่มศึกษานะครับการใช้เห็ดนี่แหละจาก YouTube แล้วก็เว็บไซต์ต่างประเทศเพื่อที่จะต้องการเปิดประสาทในส่วนสมองนะฮะให้มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นหลังจากนั้นด้วยความชอบก็เลยอยากจะบอกต่อแล้วก็แชร์ออกไปนี่แหละคุณผู้ชมครับในการขายต่อให้คนอื่นโดยเฉพาะนะฮะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยคนสั่งจองมาเยอะนะทำให้เขาต้องเพาะเยอะขนาดนี้แล้วก็เขาจะขายให้เฉพาะคนที่อายุ 20 ปีขึ้นไปแล้วเท่านั้นอันนี้ไม่แน่ใจนะเป็นคำกล่าวอ้างหรือเปล่าแต่ว่าชิษณุพงศ์บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าโดนจับกุมมาแล้วถ้าเกิดออกจากคุกมาได้เนี่ยก็จะไม่ทำอีกแล้วแหละก็จะไปเปิดสมองในส่วนอื่นแทนอาจจะไปกินเห็ดชิเมจิแทนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
<laughs> จะช่วยได้ไหมคุณ
เห็ดหูหนูเห็ดนางฟ้า
อะไรประมาณนั้น
ครับสารพัดเห็ดจริงๆครับ
ครับ
เรารู้ไหมว่าไอเห็ดตัวเนี้ยมันเป็นสารเสพติด
ก็หลักๆก็อยากให้แบบคนใช้แบบได้ประโยชน์อะไรเงี้ยครับเพราะบางคนก็มีเคสที่แบบ รักษาโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยมาปรึกษาผมก็ก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบมันก็มีแบบเส้นบางๆกันอยู่ถ้าเราไม่ดูแลอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นผลร้ายแรงที่แบบหลอนประสาทอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบต้องมีประสบการณ์ครับ
เอาแล้ว
มันก็เลยอาจจะเป็นโทษประเภทห้า
เออแล้วกลุ่มลูกค้าเราส่วนใหญ่เราส่งใครอะ
อืม ผมก็ส่งลูกค้าทั่วไปครับเพราะผมไม่ค่อยมีลูกค้าแบบงานเกาะงานบาร์อะไรเงี้ยประจำ
แล้วเราสั่งซื้อยังไงเขาสั่งซื้อเราไง
ก็สั่งในทวิตเตอร์ครับผม
อืม
ครับ
ขายแพงไหม
ก็ประมาณเฉลี่ยก็ประมาณ100ครับ
ต่อ
ต่อกรัมครับ
หนึ่งกรัม
ครับผม
หนึ่งน้ำหนัก1 กรัม100
ก็ทำงานในส่วนของไอทีอะไรพวกเนี้ยแหละครับ ตอน ก่อนที่จะมาปลูกเห็ดเนี่ยนะครับ ประมาณปี65 64ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ถึงแบบตอนนั้นผมก็ใช้เพราะว่า แบบ มันไอทีมันต้องแบบเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยมันต้อง create อะไรเงี้ยผมก็แบบหาใน Google อะไรเงี้ยว่าแบบ มีแบบตัวไหนอะไรเงี้ยที่แบบช่วยเปิดประสาทอะไรเงี้ยเพิ่ม
อืม
เปิดประสาทในส่วนสมองอะไรเงี้ยทำให้แบบมีความคิดอะไรเงี้ย
อืม
ครีเอทีฟมากขึ้นเลย
เหตุการณ์ต่อไปนะครับต้องบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรนะครับเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าสงสารจับใจซะเหลือเกินนะครับหลังจากที่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเดินทางเพื่อที่จะไปทวงถามค่าเช่าห้องพักนะครับคือไปถามกับคุณยายแต่ว่าไปทวงทีไรก็ไม่ได้ค่าเช่าห้องสักทีนะครับเธอก็เลยเกิดความแค้นหลังจากนั้นนะครับรู้ไหมครับว่าเธอทำยังไงเธอเอาน้ำมันทอดไก่ร้อนๆหวังไปสาดใส่คุณยายแต่ทีนี้เนี่ยมันไปโดนลูกหลงนะครับไปโดนหนูน้อยเป็นผู้หญิงวัยเพียง2ขวบเท่านั้นแล้วก็หลังจากที่เธอถูกลูกหลงไปเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดบาดแผลขึ้นบริเวณทั้งใบหน้าแล้วก็ตามลำตัวหลายจุดเลยทีเดียวครับขณะที่มูลนิธิปวีนาได้นำตัวพาไปรักษาที่โรงพยาบาลยันฮีครับ
อืม อืม